ค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ พรมเช็ดเท้าทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการสี่เหลี่ยมขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดในภาพนี้เนี่ย สี่เหลี่ยมก็จะมีความกว้างประมาณ 50 เซน แล้วก็ยาว 70 เซนนะคะ มาเริ่มขั้นตอนวิธีการทำขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห่วงถุงเท้านะคะ ที่เราจะเอามาถักเป็นพรมเช็ดเท้านะคะ อันนี้ลักษณะของห่วงถุงเท้าก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการนะคะสำหรับการถักห่วงถุงเท้าให้เป็นพรมเช็ดเท้ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะ ขั้นตอนที่1นะคะสำหรับรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะต้องขมวดนะคะ ห่วงถุงเท้าขั้นตอนที่1นะคะ จากแบบนี้ขมวดรอบที่1ก่อนนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ขมวดอีกรอบนึงนะคะให้มาพันที่นิ้วมือของเราไว้นะ แบบนี้นะคะ ต่อไปหยิบห่วงชิ้นที่2นะคะ ห่วงชิ้นที่2มา แล้วก็ ขมวด1รอบแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาสอดเข้าไปในห่วงแรกที่เราถืออยู่นะคะ สอดจากฝั่งนี้ให้มาทะลุฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยมือได้เลยนะคะ และเราก็มาจับตรงห่วงนี้แทนนะคะ ถือไว้แบบนี้แทนนะคะ ชิ้นต่อๆไปก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ ขมวด1รอบ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ในห่วง ที่เราถืออยู่ ในห่วงที่เราถืออยู่แบบนี้นะคะ ลักษณะ ก็จะเริ่มมองเห็นคล้ายๆของ ผมเปียของเราแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อๆไปนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ เรื่อยๆนะ แล้วแต่ว่าเราต้องการความยาวแค่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการมันก็จะมองเป็นเปียนะคะ เนี่ยเหมือนผมที่เราถักเปียไว้นะคะ เรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่เราถักห่วง ถ้าเราต้องการความยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะได้พรมเช็ดเท้าความยาวประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะใช้ห่วง ถุงเท้าเนี่ยประมาณ 20 เส้นนะคะ หรืออาจจะใช้ 18 เส้นก็ได้นะคะ เผื่อเวลาที่เราทำขอบนะคะ ทำขอบพรมเช็ดเท้าเนี่ยมันก็จะขยายต่อไปได้อีกนะคะ เพราะว่าแรกๆเนี่ยมันจะดู เหมือนสั้น แต่ว่าพอเราถักแถวที่2 แถวที่3 ต่อๆไปแล้วเนี่ย พรม ห่วงมันก็จะขยายยาวออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากห่วง 20 เส้นนะคะ มันก็จะขยายความยาวออกไปได้ถึงประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะย่นระยะเวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เรา ถึงห่วงที่ 20 แล้วเราจะขึ้นแถวที่2นี่จะทำยังไงนะคะ อันนี้นะคะสมมุติว่าเราถักมาถึงห่วงที่ 20 แล้วนะคะ ห่วงก็จะ งองอนะคะ บิดเบี้ยวก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นแถวที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เนี่ยเขาก็จะเริ่มตรงเองนะคะ ทีนี้ลักษณะห่วงที่เพื่อนๆถักมานะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เสร็จแล้วพอถึงสมมุติว่าอันนี้เป็นห่วงที่ 20 แล้วนะคะ คือเราจะพอแค่นี้ เราก็หยิบเส้นหนึ่งมานะคะ ขมวดเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเส้นหนึ่งมา แล้วก็ขมวดเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ที่เราถืออยู่ สอดเข้าไปนะ สอดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราร้อยเลยค่ะ เอาปลายด้านหนึ่งนะคะ ปลายนี้ก็ได้นะคะ สอดเข้ามาในช่องนี้ แล้วก็ ดึงนะคะ เราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มือนี้เราก็ถือ ตรงนี้ไว้เลยนะคะ ทีนี้เราได้แถวแรกแล้วนะคะ อันนี้เรายังไม่นับเป็นแถวก็ได้นะคะ เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ ทีนี้ถ้าเราจะขึ้นแถวที่1นะคะ เราก็หยิบห่วงชิ้นต่อไปมานะคะ จะขึ้นแถวต่อไปเนี่ยง่ายเลยนะคะ เราไม่ต้องขมวดอะไรทั้งนั้นนะคะ หยิบมา1เส้น เสร็จแล้วรูนะคะ รูแรกหรือว่าช่องแรกที่เราจะใส่ก็คือช่องนี้นะคะ ช่องนี้ที่มือ ที่นิ้วชี้ให้ดูอยู่นะคะ สอดห่วงเข้ามาตรงช่องนี้เลยนะคะ สอดเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็เอามาร้อยเข้ากับห่วงที่นิ้วของเราถืออยู่ตรงนี้นะคะ ร้อยเข้ามา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ ชิ้นต่อไปนะคะ ห่วงชิ้นต่อไปเราก็ใส่เข้าไปในรูถัดไปนะคะ รูถัดไปก็คือรูนี้ นะคะ สอดเข้ามาเลยค่ะ ไม่ต้องขมวดอะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นการร้อยธรรมดา แล้วก็เอาที่เราถืออยู่ตรงนี้นะคะ สอดเข้ามานะคะ ในห่วงที่อยู่ในนิ้วนี้นะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เวลาที่เราดึงห่วงนะคะ อย่าดึงให้มันมากนะคะ เอาแค่นิ้วพอหยิบได้นะคะ เส้นห่วงของเราก็จะสวยสม่ำเสมอนะคะ ไม่ตึงแล้วก็ไม่ย้วยจนเกินไป ทีนี้เริ่มมองเป็นแถวแล้วนะคะ ชิ้นต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ร้อยเข้าไปในช่องถัดไป แล้วก็เอามาร้อยเข้ากับ นิ้วที่เราถืออยู่ตรงนี้นะคะ เริ่มมองเห็นเป็นแถวเป็นชั้นชัดเจนแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ร้อยไปเรื่อยๆค่ะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอถึงปลายอีกด้านหนึ่งแล้วเนี่ย คุณครูก็จะ <laughs> ครูปิ๋มนะคะ ครูปิ๋มก็จะ บอกวิธีการนะคะ ว่าพอถึงปลายอีกด้านหนึ่งด้านนี้แล้วเนี่ย เราจะร้อยยังไงนะคะ ตอนนี้ให้เวลาเพื่อนๆนะคะ ร้อย ให้ไปถึงปลายอีกด้านหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเป็นแถวที่1ที่เราถักนะคะ จนมาถึงปลายอีกด้านหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็คือมือของเราก็จะถือไว้ในลักษณะแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะมี ช่องนี้นะคะ ยังเหลืออีก2ช่องนะ ก็คือเราก็ร้อยช่องนี้ไปก่อนนะคะ ร้อยช่องนี้ให้เรียบร้อยไปก่อน ช่องรูสุดท้ายนะคะ ก็คือรูนี้นะที่เราขมวดเริ่มต้นเลยนะคะ รูแรก เราก็ร้อยเข้าไปเลยค่ะ ร้อยรูนี้รวมรูนี้เข้าไปด้วยนะคะ ร้อยเข้าไปปกติ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปแถวที่2นะคะ เราก็แค่ หมุนพลิกกลับด้านนะคะ ก็แค่พลิก ปลายมาทางด้านนี้นะคะ แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ เราก็จะต้อง ร้อยรูนี้เข้าเป็นรูแรกนะคะ เพื่อนๆบางคนเนี่ย ที่คุณครูเคยสอนมานะคะ เขาก็จะบางทีก็ไม่รู้จะลงช่องไหนเป็นช่องแรกนะคะ ก็จะลงผิด พอลงผิดแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่าสี่เหลี่ยมก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่องแรกนะคะ ที่เราจะร้อยก็ต้องเป็นช่องนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ช่องต่อๆไปก็ปกติเลยนะคะ ร้อยไปจนแถวที่2นะคะ ไปจนสุด ทีนี้พอมาถึงอีกปลายอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนก็งงอีกเหมือนกันค่ะว่าแล้วจะร้อยยังไงต่อนะคะสมมุติว่าเราร้อยมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ เราร้อยมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยรูนี้ก็ร้อยไปให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะพลิกกลับเนี่ยเราจะต้องนี่ค่ะหยิบตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เนี่ยจะต้องร้อยตรงนี้ขึ้นรูนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะแน่นนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร แต่เราจะต้องร้อยนะคะ ตรงนี้สุดท้ายเลยเนี่ยเข้าไปด้วย ร้อยสุดท้ายนี้เข้าไปด้วยเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยพลิกกลับนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจได้ง่ายกว่านะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราถักแถวที่2นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นแถวที่1นะคะ อันนี้เป็นแถวที่2นะ เราถักแถวที่2มาจนถึงปลายอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ มือของเราก็จะต้องถือห่วงไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ร้อยนะคะ รูนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ร้อยปกติค่ะ สอดนะคะ ร้อยเข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะพลิกกลับนะคะ เพื่อที่จะขึ้นแถวที่3นะ เราจะต้องดึงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก่อน ดึงตรงนี้ เราจะต้องร้อยตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ เราจะต้องร้อยตรงนี้เข้าไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ร้อยเนี่ย สี่เหลี่ยมนะคะ พรมสี่เหลี่ยมของเราก็จะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ มันก็จะค่อยๆเล็กลงแคบลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ อย่าลืมต้องร้อยเข้าไปด้วยนะคะ ร้อยเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็พลิกกลับนะคะ พลิกกลับ แล้วก็เราก็ ถักแถวที่3ต่อไป แถวที่3ก็ เริ่มนะคะ สอดรูนี้เข้าไปเป็นรูแรกนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงปลายอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันทุกครั้งค่ะนะคะ เราจะต้อง ดึงห่วงนะคะ เนี่ยเรารูนี้ก็จะเป็นรูรองสุดท้ายนะคะ เนี่ยตรงที่นิ้วถืออยู่นะคะ เป็นรองสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องร้อยเนี่ยค่ะ ตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นน่ะสี่เหลี่ยมของเราก็จะไม่กลายเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มันก็จะน่าจะกลายเป็นสามเหลี่ยมมากกว่านะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ และถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรืออยากจะให้ครูปิ๋มสอนลายแบบไหนนะคะ ทรงไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้าทำได้ก็จะทำ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ยังไม่สอนนะคะ ต้องทดลองทำดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube ของครูปิ๋มด้วยนะคะ สอนทำพรมเช็ดเท้านะคะ แล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ